รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Audio Jungle.
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ของพวกเราทอนดี้โปรดักชั่นจำกัดนะครับ สินค้าของเราวันนี้เรามีสินค้ามาทำให้รู้จักกันนะครับ คือสินค้าตัวใหม่ที่เราผลิตขึ้นมา เรียกได้ว่าเป็น product หรือเรียกว่าว่าเป็นนวัตกรรมครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ มีชื่อว่าผ้าขาวม้า Mark Zero นะครับ ผมจะให้ดูเนื้อผ้านะครับ แล้วผมจะเล่าประวัติของมัน ประวัติของมันยาวนานมากถึงขั้นพงศาวดารเลยครับ ปู่ปลุกเสกโดยอาจารย์หนู คงกระพันตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ คุณดูสังเกตดีๆคุณสังเกตดีๆ นี่ครับ เห็นเป็นแถวแถวนี่ ห้าแถวบ้างครับ มันคือยันห้าแถวครับ ที่ของอาจารย์หนูได้สักลงไปนะครับ คุณต้องตาเปล่าคุณจะไม่เห็นนะ คุณต้องเอาเจ้ากล้องจุลทรรศน์มาดูถึงจะเห็นรอยสักนะครับ ทุกอย่างเรา ลงอาคมไม่หมดนะครับ ผมจะบอกว่าฟังก์ชันแรกของผ้านี้นะครับ มันสามารถทำให้คุณลอยได้นะครับ ไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ดูนะครับ ผมจะพิสูจน์ให้ดูก่อน นี่ครับ ไม่มีอะไรเลย นี่ ไม่มีอะไรครับ แค่คุณจับไว้หรือให้มันติดตัวผม ผมขออนุญาตพาดคอนะครับ ดูนะครับ จงลอย นี่ครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้เห็นไหมครับ ขาผมไม่ติดพื้นนะครับ มันสามารถทำให้ นี่ครับที่สุดเลยมันไม่มีอะไรนะครับ มันสามารถทำให้เราลอยได้จริงๆครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งของผ้า อีกฟังก์ชันหนึ่งของผ้าเนี่ย มันให้คุณลอยได้ แต่ถ้าคุณปล่อยมันเมื่อไหร่ มันจะลอยทันทีครับโอ้อย่าเอาผมปล่อยมันจะลอย คุณอาจจะสงสงสัยว่า ผ้าผืนนี้ ถ้าลอยไปแล้วจะเก็บมายังไง ลอยไปเนี่ยโอ้โห เนี่ยมันจะเกือบนี่ที่ผมปล่อยเกือบปล่อยไปนี่ลอยไปเลยครับ ผมเลยมีฟังก์ชันที่เรียกว่าเรียกมันสามารถกลับมาหาตัวเจ้าของได้ครับ นี่ครับ ปล่อยนี่ไปเนี่ยลอยแล้ว ผมจะปล่อยแล้วครับปุ๊บกลับมานี่ครับ แค่คุณแค่พูดคำว่ากลับมาครับ มันก็จะกลับมาผมดูนะครับอีกรอบนะครับ ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ปุ๊บกลับมานี่ นี่ครับ นี่คือผ้า ต่อให้คุณจะทำตกพื้น ปั๊บ มันก็กลับมาหาคุณได้ นี่ครับ ต่อให้คุณจะมันลอยไปไหนลอยขึ้นฟ้าเรียกกลับมาได้ครับ เนี่ยผ้าขาวม้าของเรานะครับ ผ้าขาวม้า Mark Zero มันทำอะไรได้หลายอย่าง สามารถ คุมตัวได้ หลายหลายอย่างครับทำให้คุณลอยตัวได้ก็ได้ครับ เมื่อคุณทำผ้าขาวม้าหาย มันก็สามารถกลับมาได้ครับ นี่ครับ ผ้าขาวม้าตัวนี้เราได้ทางการตั้งราคาไว้ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับสองหมื่นหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะแค่คุณโทรมา ไม่ก็คุณถ้าเกิดถ้าคุณสั่งขอไปนะถ้าคุณสั่งในร้อยคนแรกครับ สั่งผ้าขาวม้า Mark Zero ตัวนี้ร้อยคนแรก คุณจะลดเหลือแค่หกพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะ หกพันห้าร้อยบาท ไม่ยังไม่มียังมีโปรโมชั่นดีๆครับ ถ้าคุณซื้อสิบตัวครับ เราจะไม่แถมอะไรนะครับ แต่เรา จะลดราคาเหลือ สิบตัวจากหกพันห้าร้อยบาทร้อยสายแรกหกพันห้าร้อยบาทสิบตัวเหลือตัวละพันสองร้อยบาทครับสิบตัวก็เป็นหมื่นสองครับ ซื้อแบบนี้ได้ครับ แต่ถ้าคุณโทรมา สั่งในห้านาที สามารถสั่งมาห้านาทีนี้ หรือห้าคนแรกครับ คุณสามารถผ้าผืนนี้จะเหลือให้คุณแค่ เหลือราคาแค่ร้อยเก้าเก้าเท่านั้นครับร้อยเก้าเก้าครับ สามารถสั่งจองได้ที่ pondy production at gmail dot com ครับ หรือสามารถโทรสั่งได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สอง สอง หนึ่ง โทรสั่งได้ทุกเมื่อครับ เมื่อสินค้าหมดครับ ก็ไม่ต้องโทรสั่งนะครับครับ และผมขอขอบคุณที่คุณเข้ามาดูคลิปเปิดตัวของพวกเราพรดี้สตาร์ ขออภัยพรดี้พรดี้โปรดักชั่นครับ นี่ครับ ผ้าขาวม้า Mark Zero ของพวกเรา ลอยได้ บินได้ แค่คุณจะใช้ตอนไหนขอบคุณครับ